สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เช้านี้นะฮะ ก็มาลุยงานกันตั้งแต่เช้านะครับนะ ก็งานหลักของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นงาน ขุดวางท่อนะครับขุดวางท่อนะฮะเนี่ยแมคโครก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ นะส่วนบ้านหลังที่หนึ่งของเราก็เป็นงานขัดสีนะครับ ขัดประตูนะครับ ประตูไม้ที่เราลงสีไว้นะครับ ตรงไหนที่เป็นเสี้ยนนะฮะก็ทำการขัด นะครับ ใช้เครื่องขัดนะฮะแล้วก็จะใช้เครื่องขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวได้พาเดินไปดูกันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้แมคโครเขา ขุดนะครับเนี่ยครับเขาก็จะขุดท่อนะครับ ขุดนะฮะก็จะมีระดับการขุดอยู่แล้วนะครับนะฮะ ช่างนะครับ นะฮะตรงนี้นะครับ ถ้าเราเจ้าของโครงการนะครับ มีเวลาดูหน้างานนะครับ แนะนำให้มาดูกับช่างด้วยนะครับ เพราะว่าการวางท่อเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามัน slope มันเป็นไปตามที่เราต้องการไหมความลาดเอียงความชันนะครับ มันเป็นไปตามที่เราต้องการไหมนะครับ ต้องดูต้องให้เขาแต่งตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาทำเสร็จแล้วค่อยมาแต่งมันจะเสียเวลานะครับ ตรงนี้ก็ให้เราวัดไปเลย วัด ระดับความลึกนะครับ ให้ได้เลยนะครับ ตรงไหนไม่ได้ก็ให้เขาแต่งแต่งแต่งไปให้ได้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆมันจะเสร็จทีเดียว นะครับ ฉะนั้นแนะนำตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่มีวิศวกรคุมงานนะครับ หรือ ถ้าเรามีเวลานะครับ แนะนำให้มาดูด้วยตัวเองนะครับสำหรับเจ้าของโครงการนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำไหลไม่ไหลมาอย่างเงี้ยครับ ช่างลักไก่มาอย่างเงี้ย คนที่จะแก้ปัญหาคือท่านเองนะครับ เจ้าของโครงการนะฮะ ฉะนั้น เสียสละเวลามาดูนะครับ อะไรที่อยู่ใต้ดินนะครับ ท่านต้องมาดู นะครับ คืออะไรที่อยู่ใต้ดินนะครับเขาทำเสร็จเขากลบนะครับ ท่านต้องมาดูแต่อะไรที่อยู่บนดินถ้าท่านไม่มีเวลาท่านค่อยแวะเข้ามาดูก็ได้ อย่างรั้วอย่างเงี้ยครับ footing อย่างเงี้ยฮะรั้วเสาเข็มอย่างเงี้ยเขาตอกยังไงกี่เมตรกี่เมตรอย่างเงี้ยแนะนำให้ทุกท่านนะครับ มาดูนะฮะทุกท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของโครงการดูเลย หรือว่าท่าน ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ แนะนำให้ดูนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ใต้ดินนะครับ คือท่านเข้ามาดูแล้วท่านจะไม่เห็น แต่ท่าน มาดูตอนที่เขาทำงาน ท่านจะเห็นทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นช่างเขาจะไม่กล้าหมกเม็ดนะครับ นะฮะเพราะว่าผมเห็นหลาย ๆ ท่านนะครับ เจ้าของโครงการนะครับ ไม่มีเวลาดู เพราะว่าหน้างานอาจจะอยู่ไกลนะครับ หรือว่าไว้ใจช่างมากเกินไปนะครับ นะฮะ ทีนี้เมื่อช่างทำงานเสร็จเขาก็หนีนะครับเขาก็จบแล้วงานเขาแต่ว่าเราเป็นเจ้าของโครงการเราต้องอยู่กับลูกบ้านตลอดนะครับ นะมีอะไรนะครับ เพราะว่า เราต้องแก้ให้ลูกบ้านตลอด ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับ เจ้าของโครงการทั้ง คือผมเป็นคนใหม่นะ แต่ว่าผม ศึกษานะครับ จากเจ้าของโครงการหลาย ๆ ท่านที่ทำมาว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเขามีปัญหาอะไรบ้างเขาโดนอะไรมาบ้างนะครับ เพื่อมาเป็นภูมิคุ้มกันของตัวผมเองนะครับนะทั้งที่ แทนที่เราจะต้องไปเจอปัญหาเหล่านั้นเองก็ เราศึกษาจาก โครงการอื่นๆมาแล้วว่าเขาเจอปัญหาอะไรเราก็ มาปิดช่องโหว่ตรงนั้นด้วยตัวเองนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ ขุดนะครับแมคโครขุดร่องนะครับแมคโครขุดร่อง ซึ่งแมคโครขุดเนี่ยต้องมีช่างคอยจับระดับนะครับคอยวัดระดับไปเรื่อยๆว่าได้ไหม นะครับจะมีช่างหนึ่งคน เนี่ยครับ เขาจะมีช่างบอกคอยบอกเห็นไหมฮะ คอยคุมงานหนึ่งคนนะครับนี่ครับ คอยคุมงานหนึ่งคนคอยบอกแมคโครเพราะแมคโครเขาไม่รู้ว่าต้องขุดเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับ ต้องมีทีมงานช่างคอยคุม นะครับเนี่ยซึ่งเป็นงานละเอียดนะครับขนาดเป็นงานขุดท่อเนี่ยถ้าความลาดเอียงความชันไม่ได้นะครับ ก็น้ำไม่ไหลแน่นอนนะครับนะฮะทำให้เจอปัญหาท่อตัน นะครับในอนาคต นะครับโครงการผมใช้นะครับก็คือท่อ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับภายใน40เซนนะครับ นะครับถ้ารวมขอบบ่อขอบท่อก็50เซนนะครับ เนี่ยครับช่างเขาก็ต้องนั่งดูเลยนะนั่งดูแบบนี้เลยครับนะฮะนั่งดูแบบนี้เลยนั่งคุมนะครับ คุมความกว้างความลึกความยาวนะครับ นะต้องนั่งคุมแบบนี้นะครับ โอเคครับโครงการของผมนะฮะโครงการชฎาภานครานะครับอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นห่างถนนเหล่านาดีเพียง200เมตรนะครับท่านใดต้องการแวะเข้ามาชมโครงการสามารถแวะเข้ามาชมได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ นะครับยินดีต้อนรับและคอยบริการทุกท่านอยู่ตรงนี้นะครับสามารถแวะเข้ามาพูดคุยกันแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับสำหรับเช้านี้ผมขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะแล้วจะเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับรายนี้ วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฮะ นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับได้เต็มที่นะฮะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ